ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศงานแสดง งาน Motor Show Hatyai 2024
ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เมื่อช่วงค่ำวันที่ 4 เมษายน 2567 สมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลา พร้อมด้วยกลุ่มพันธมิตรผู้ประกอบการค้ารถยนต์และรถจักรยานยนต์ได้จัดงาน Motor Show Hatyai 2024 ครั้งที่ 13 ภายใต้สโลแกน Tomorrow Auto Now ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 เมษายน 2567 โดยมีนายอภิชาติสาราบันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงาน นายณรงค์ตั้งพัฒสอนเรืองนายกสมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลากล่าวว่า การจัดงาน Motor Show Hatyai ครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัย ทั้งรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยระบบน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า รถจักรยานยนต์และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า รถบิ๊กไบค์และรถบรรทุกขนาดใหญ่ รวมกว่า 40 ยี่ห้อดังจากโชว์รูมต่างๆ ในจังหวัดสงขลา เพื่อนำเสนอโปรโมชั่นที่ดีที่สุดภายในงานนี้เท่านั้น และเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่กำลังหาซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ และสามารถเลือกจองได้ภายในงานตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 8 เมษายนปีนี้เท่านั้น ซึ่งในงานก็ยังมีบริษัทไฟแนนซ์มาอำนวยความสะดวกแก่ผู้มีความประสงค์เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ภายในงาน Motor Show Hatyai 2024 ด้วย นอกจากนั้นยังได้จัดให้มีการแสดงชมฟรีมินิคอนเสิร์ตจากแอ๊กโชคชัย แชมป์เดอะโกลเด้นซองซีซั่นในวันที่ 5 เมษายน การประกวดมิส Motor Show Hatyai 2024 การประกวดมอเตอร์โชว์แดนทีม และการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งซิงเกิลคอนเทสต์
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 8